ใครจะไปก็ไปหรือพี่จะบินละมันน่าจะไปเอารถเทสลาลองขับป่ายก่อนได้นะเราเงียบมันไม่รู้หรอกนิ่งไว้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 มันไม่รู้หรอก
Surprise, motherfucker.
แหมมันจังหอมฉุย
300 IQ
มันเนี่ยของจริง
เวลานี้เด็กพี่เรียนหมดเลยเหรอ
เฮ้ยแน่นอน
เด็กอะไร
เด็กที่พี่เล่นด้วย
ไม่มี
มึงแม่งของจริงว่ะบอสนับถือ
ไม่มี
ทุกวันนี้ต้องซื้อประกันให้ตัวเองแล้วพี่ดีหรือเปล่า
โอ้โห
อืม <laughs> หาเลี้ยงชีพ มีคนปะ ไม่มีฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้วันที่12ป่ะ
ใช่
โอเค
ใช่เหรอพรุ่งนี้อาพีรีแล้วดิใช่ปะ
ใช่พรุ่งนี้ดีละ
ไม่รู้เหมือนกัน อือฮะเห็นแล้วเห็นแล้ว
เกิดว่า
โอ้ ย้อนกลับไปละ
เต็มที่เลยครับเต็มที่มันบวกกัน
จอ
Okay.
เออว่ามันบอกกันเองวะ เราต้องหารถไปซัดมันต่อ ในบ้านมีตัวหนึ่ง
น็อกหนึ่งครับ
เอาอีกหนึ่ง
สาว
เอาคุณสามเหรออ่ะโทษโทษโทษ
อยู่ตรงไหนบ้างครับอ๋อดีละ
อยู่บ้านระเบียงอยู่บ้านระเบียง
ในนี้
Watch out!
อุ้ย
บอดที่ว่า
เฮ้ยโหดจังวะ
เอาหมดแล้วนี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มามา เก็บให้ ไป
Watch out!
เลือกเลยคันไหน ไปเราไปดูเมืองนี้ก่อนเมืองด้านหลังเราก่อนเผื่อมีคน
ครับผม
แล้วแต่คันนี้มันจะระเบิดเอ้ยมันโดนยิงไป ใครจะไปก็ไปเลยพี่จะบินละ มีใครจะบินด้วยกันเปล่า เอาเชี่ยละไปก่อน มา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปไงวะพี่
เข้ายัง เข้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่
พอแล้ว
น้ำมันกูหมด
แล้วผมจะไปไหนนะ
บินไป นี่ไงบินไปด้วยกัน บินไป
จื้อ โคตรเท่
บินอย่างไกล
เมืองน้ำศพเต็มเลยครับ
เมืองน้ำเหรอไม่เห็นใครอยู่เมืองน้ำนะ
ที่เจนเทล่าหมดไปเท่าไหร่วะ
หมดไป7,000 กว่า
เอาลืม
เฮ้ยเจอรถขับอยู่
Watch out!
มันไปแล้ว เอารถมารับที มันไปไหนของมันอะ
มาพี่
มันกำลังลงโอ้โหไม่ได้ยินเสียง
เดี๋ยวกูนั่งรถไฟตามไป
มันไปนู่นมันไปนู่นนี่มาเขียวมาเขียวมันน่าจะไปเอารถเทสลา
ครับผม
ลองขับป่ายก่อนได้นะเราเงียบมันไม่รู้หรอก อยู่ปะเอ้ยเหมือนมีรถอยู่ปะในนั้นอะ
มีรถมีรถมีรถ
รถจี๊ปปะ
เอ้ยมีคน มีคนพี่ เต็มเลย
ใช่
แกมาเลยนะ อุ้ยตรงไหนอะ
ฝั่งนู้นครับต้องข้าม ผมแตะได้ผมแตะได้
เนี่ย เหี้ย กูนั่งรถไฟสวนกับรถยนต์วะเฮีย ไม่ขับผ่านกู
เอาเชี่ยโทษ เดี๋ยวไปแล้ว
ทำดีพี่ทำดี
โทษโทษโทษ พี่จะยิงมันไงแล้วมันแบบอยู่ข้างๆระเบิดพี่ก็เลยยิงถังระเบิดไปเลย
300 IQ
ไปไงของจริงไปเก็บน้ำมันก่อนแป๊บนึง
โก้
หาน้ำมันก่อน
เก็บมาเติมนะพี่ผมได้ละ
อ๋อโอเค
เทสลาไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ใช่พี่
ใช้อันนี้ดาเซียเอ้ยปักกี้มาปะ
อ๋อ
ปักกี้มาปักกี้คนอื่นมา นิ่งไว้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 มันยังไม่รู้เรา
Surprise, motherfucker. แหมมันจังหอมฉุย
กำลังไปช่วยแล้ว
อะไรอีกคนหนึ่งไปไหนแล้ววะ
นี่เพื่อนมันมาแล้วพี่ดาเซีย
มันจอดมันจอดมันจอด
มา
I need
กำแพงพี่
ให้กูหน่อยดิ
consumables.
อยู่ หมู่บ้านเล็กหมู่บ้านเล็กมึงยิงหลังมันได้
Watch out!
ใครน็อกอ่ะชิบหายเดี๋ยวพี่ล็อกยิงให้ถ้ามันออกมายิง
พี่จะมองได้ปะ
น้องหนึ่งครับน้องหนึ่ง
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เล่นเลยก็ได้จะได้จบจบ
ได้ได้
โบ๊ทเห็นปะมันอยู่ด้านหน้า
พี่ดูเลือดผมดิ
ไม่เห็นวะ
กำลังไปกำลังไป
พี่น้องสาว
เฮ้ยเชี่ยโบ๊ทไอสัตว์มีคนมีคนเข้ามาก่อน
ตรงรถไฟมั้งครับสถานีรถไฟ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
Watch out!
เออนั่น
เข้าก่อนพี่เข้าก่อน
ไปแล้วจ้า
โอ้ แม่นกว่านี้แม่นกว่านี้
อ่อนอีกแล้ว
ผมไปทิมได้ป่ะครับ
ได้ได้เล่นเลยเล่นเลยแต่ระวังตายด้วยนะ
Watch out!
ได้ครับ
ไอตัวฟันในอยู่ไหนวะ เห็นละ
รถเราอยู่ไหนพี่ดิ
เนี่ยพี่เอารถออกมาเนียนเข้าหลังมาแล้วชีพหายละอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อุ้ย น็อกสามแล้วครับน็อกสามแล้ว
หายแล้ว
Watch out!
ถนนครับถนนคนเดียว
อย่านะ
แอบไว้แอบไว้
วิ่งวิ่งโล่งๆเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยครับ
มันยังไงวิ่งอยู่
โอเค
เพื่อนมันไปไหน ห้องน้ำห้องน้ำ
Watch out!
ไป ทิ่มเลยก็ได้นะเพื่อนอยู่กันหมดแล้ว หลังห้องน้ำเลย เฮ้ยเฮียมีคนยิง flare ที่นี่เลย ไม่ใช่เรานะคนอื่น ที่เนี่ยที่บ้าน12หลัง ขับวนเลยขับวนเลยขับวนเลยรถเรามันได้เปรียบเดี๋ยวพี่ขับ
Watch out! Watch out!
โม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 
ชุบน้องเฟรมก่อนน้องเฟรมจะตายละ
พี่ดูรถผม
เอ้ยเนี่ยรถ โนทีมอะไรอะ <laughs> รถอย่างไว ไม่ได้โดนมันสะกิดใช่ไหม
ไม่ผมน็อกห้าแล้ว
มันอยู่ไหนอะพี่แบบไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
แปลลงมา
มันอยู่ไหนวะ ไอตอนมันยิงมันอยู่ไหนอะเอ้ามันหมดแล้วเหรอโอ้
หมดแล้ว
หาตั้งนาน
I need attachments.
หาตั้งนานมันอยู่ไหน เฮ้ยเก็บรถคันนั้นมาด้วยเดี๋ยวคนอื่นเอาไปใช้
มึงนี่มันขี้งกจริง
เฮียห่วงสกินนะครับ
Watch out!
ได้ได้ เหมือนมันจะไม่ได้ยินเสียง
Watch out!
พี่ดีข้างหลังพี่ นู่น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 
Watch out!
นู่น
Watch out!
มันโกงจัดเลยอะคันนี้
เฮ้ยหน้ากูมีคนว่ะเต็มเลย
ไหนวะหน้ามึงอะ
ตรงถนน
อ่ะกำลังไปแบบนึง เฮ้ยมันขับรถมานี่
หมดยังอะ
หมดแล้ว
น้ำมันหมด
เติมน้ำมันคันนี้เก็บน้ำมันมาด้วย ยอมตายเถอะ <laughs> มันโกงไปว่ะคันนี้อดอปอ่ะขวาซ้าย เหลือสองคนเอง เอ้ยมีปืนโกงอีกแล้วไอ้ปืนที่น้องเขาใช้อยู่อ่ะ ไป
ไม่เอา
ปืนนะโกงจัด
ไม่เป็นไรจะขับไปยิง
เงียบจัดเลย
ที่กูพลิกให้ดูใต้รถเฉยๆว่ามันเป็น
พี่เช็คบ้านนี้ยัง
เฮ้ยขวา หายแล้ว
ขยับ
โหเนินนี่นี่พี่
หาอยู่หาอยู่แป๊บนึง เฮ้ยมึงจะจอดดิเฮ้ย <laughs> ไอ้บอสมึงจะจอดทำไมล่ะ รอซะเสียวเลย กดร้าย